สวัสดีค่ะ ไปกับทีมงานค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทีมงานเรานะคะ ก็ได้มาดูสถานที่นะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวอุ้ยอยากจะหาคนกอดจังเลย แต่รู้สึกว่าซื้อผ้าห่มเนาะมันจะง่ายกว่า <laughs> นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ คุณคะดูให้หน่อยค่ะ เหมาะกับการจีบกันมากเลยค่ะ ดิฉันต้องมีคู่แล้วแหละ คุณว่าไหม แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ หนังละครหนังสั้นของเรา
เป็นยังไงบ้างครับบานาน่าวันนี้
มีความสุขมากเลยค่ะ
สถานที่ถ่ายทำ
สถานที่ดีมาก ดีที่สุด ดีแบบที่สุดเลย มันบรรยากาศก็ให้นักแสดงเราก็ inner มาเต็ม ผู้กำกับก็ดี ตัดต่อก็เก่ง คนด่าคนจมในการผู้กำกับก็ ยอด ติดตามนะคะ ต้องติดตาม เพราะว่า เราอยากรู้เหมือนกันว่า นักแสดงจะทำให้เราร้องไห้ไหม จะทำให้เราอินขนาดไหน ต้องติดตามนะคะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจเนาะ ไปดู location มานะคะ ก็ค่ำๆมืดๆดูสิคะว่า ทุกอย่างมันคือการลงทุน น่ากลัวไหมคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องเพจของเราด้วยเนาะ พันจ้องนะคะ แต่ว่า ของเรามัน double N นะคะ เพิ่ม N อีกตัวหนึ่งมันเลยเป็นตัว M มันเป็น trick แฮม เนี่ยเนี่ย จ้องนะคะแคนจ้องนะคะฝากช่องแคนจ้องของเราด้วยนะคะ จุ๊บๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะที่ร้านค้า ซึ่งเมนูของเราที่จะกินวันนี้อาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ หรือตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์เพจ แล้วก็ติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ
เป็นอย่างนะครับ
สวัสดีค่ะกำลังชิมตำบักฮุงค่ะเมื่อยเมื่อยค่ะก็ต้องกินตำบักฮุงแน่นอนแน่นอนค่ะเนาะ สิมื่นตาบ่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อย แต่ต้องกินนะคะห้องทับต้องเดินน้ำทองเดินทอง
ใช่ครับบอกฮุง
นี่ค่ะเบิ่งเลยเลยค่ะเชื่อขายไปเบิ่งแน่พี่น้อง แน่บ่เห็นดอกสายไม้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ละอันนี้ละน้อยนี่ละ
เอาเลยบ่ครับ
เอาหน่อยหน่อย
เอาเลยบ่
สิได้กินบ่นี่นะ
เอาเลยเอาเลย
เออมาช่วยไปก็
one two three โอ้ไปนะครับพี่น้อง พี่พี่
อิ่มบ่ค่ะ
เบิ้งหน้า
ยิ้มยิ้มบ่ค่ะ
เบิ้งหน้าครับหน่วย
ยิ้มบ่ค่ะ
พี่ครับคุณพี่ครับมันหยุดตกอยู่พี่ครับ
บอลมีอีกเลยนึง
มันตกหน่วยเดียวครับ
สองหน่วยนะ ต่างฝ่ายต่างบนใส่แว่นนะ
ไหนเอามาดูหน่อยไปเจ้า
ถ้าว่าเนี่ยอยู่นี่
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะได้ไปถ่ายกันนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนักแสดงของเราขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ไปเลยค่ะคนแรก ชื่ออะไรคะรับบทรับบทรับบท
ชื่อไมค์ค่ะ
คนนั้นค่ะ
รับบทเป็นกระติบค่ะ ปีใหม่ค่ะ
รับบทเป็นบักกีตาร์ครับ
รับบทเป็นหมอมอสครับผม
ฮัลโหลครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ถ่ายฉาก intro เปิด นะคะสถานการณ์ของตัวเอกกับตัวเอกเอกเราเนาะนะคะว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเนื่องจากว่ายังเขินกันอยู่เนาะนะคะยังยังไม่ได้สนิทชิดเชื้อหรือว่าทำเวิร์กช็อปให้มันละลายพฤติกรรมกันนะคะก็เลยยังยังเคอะเขินเขินอยู่นะคะยังเข้าไม่ถึงอารมณ์ด้วยนิดนึงก็ ไม่เป็นไรนะคะก็รอติดตามต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขันจองค่ะแปลว่า โฮมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องไปละค่ะ
ฝากติดตามหนังสั้นให้ด้วยครับ